สวัสดีค่ะ วันนี้ในรายวิชาภาษาไทย ม สาม เราจะได้มาเรียนรู้ รสวรรณคดีนะคะ รสวรรณคดีหมายถึง อารมณ์ความรู้สึกที่ผู้อ่านได้รับจากคำประพันธ์ เช่น อารมณ์รัก อารมณ์เศร้า อารมณ์ทุกข์ อารมณ์แค้น อารมณ์ขบขัน อารมณ์ตื่นเต้น และชื่นชมความงามต่างๆ รสในวรรณคดีไทยมีด้วยกันทั้งหมดสี่รส หนึ่ง สวรจนี สอง นารีปาโมท สาม พิโรธวาทัง สี่ สารปังคพิสัย ต่อมา รสในวรรณคดี รสที่หนึ่ง สวรจนี สวรจนีคือบทชมความงาม เช่น ชมความงามของตัวละคร ชมความงามของธรรมชาติ ชมความงามของสถานที่ ชมความงามของสิ่งต่างๆ ยกตัวอย่าง อย่างเช่น สวรจนี นะคะ พงกษัตริย์ทัศนานางเงือกน้อย ดูแช่มช้อยโฉมเฉลาทั้งเผ้าผม ประไพพักลักล้ำล้วนขำคม ทั้งเนื้อนมนวลเปล่งออกเต่งสวง ขนงเนตรเกศกรอ่อนสะอาด ดังสุรางนางนาฏในวังหลวง พระเพลินพิศคิดหมายเสียดายดวง แล้วหนักหน่วงนึกที่จะหนีไป สวรจนีตัวนี้ก็คือเป็นบทชมความงาม ก็คือเป็นบทชมความงามตอนที่พระอภัยมณีชมความงามของนางเงือก ที่บอกว่าดูนางเงือกแล้ว ดูมีความแช่มช้อยงดงาม ตั้งแต่ผมลงมาจนใบหน้า ก็งามขำคมนะคะ แล้วทั้งเนื้อนมของนางเงือกก็ดูสวยงาม ขนงเนตรเกศกรอ่อนสะอาด ก็คือชมทั้งคิ้ว ขนง แล้วก็เนตร ดวงตา แล้วก็เกศก็คือศีรษะ กร มือ มีความงดงามแช่มช้อย เหมือนกับนาง ในวัง พอพระอภัยมณี มองไป ก็ เกิดความหลงรัก แล้วก็เสียดาย ที่จะต้อง จากนางไป นะคะ ต่อมารถในวรรณคดีรถที่สองนารีปราโมทนารีปราโมทก็คือเป็นบทเกี้ยวพาราสี นะคะเป็นบทเกี้ยวพาราสี เป็นบท โอ้โลม หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นภาษาพูดเราเรียกว่าเป็นบทจีบก็คือผู้ชายจีบผู้หญิงนะคะอย่างเช่น ยกตัวอย่าง นะคะยกตัวอย่างในบท นารีปราโมทก็คือถึงม้วยดินสิ้นฟ้ามหาสมุทรไม่สิ้นสุดความรักสมัครสมานแม้นอยู่ในใต้ล่าสุธาทานขอพบพานพิศวาสไม่คลาดคลา นะคะ ต่อมา รถในวรรณคดีรถที่สามคือ พิโรธวาทัง พิโรธวาทังคือเป็นบทโกรธ บทแค้น บทตัดพ้อต่อว่าบทประชดบทเสียดสีบทติเตียน นะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่น วรรณคดี พิโรธวาทัง ยกตัวอย่างบทโกรธนะคะพิโรธแปลว่าโกรธ แล้วชี้หน้าด่าอึงหึงนางเงือกทำซบเสือกสอพลออีตอแหล เห็นผัวรักยักคอทำท้อแท้ พ่อกับแม่มึงเข้าไปอยู่ในท้อง ทำปั้นเจ้อเย่อหยิ่งมาชิงผัว ระวังตัวมึงให้ดีอีจองหอง พลางเข็นเขี้ยวเคี้ยวกรามคำรามร้อง เสียงกึกก้องโกลาลูกตาโพลง บทนี้เป็นบทโกรธเป็นบทที่ นางยักษ์ชี้หน้าด่านางเงือก ที่นางเงือกอยู่ด้านหลังพระอภัยมณี นางเงือกหลบ นางยักษ์เพราะกลัวนางยักษ์ จะจับกินเป็นอาหาร นะคะแล้วนางยักษ์ก็ด่านางเงือกว่า ไม่ต้องมาทำซบเสือกไม่ต้องซอฟคลอเลยอีตอแหลตอนนี้นะพ่อกับแม่ของมึงอ่ะเข้าไปอยู่ในท้องกูเรียบร้อยแล้ว นะคะเป็นบทโกรธโกรธให้กับนางเงือกนะคะที่มากับพระอภัยมณี นะคะ แล้วก็จะมีบทโกรธอีกบทหนึ่งที่เราได้เรียนกันในม สาม ก็คืออ่าพิโรธวาทังเหมือนกันเป็นบทที่ พระอภัยมณี ชี้หน้าด่า นางยักษ์ พระโยคีชี้หน้าว่าอุเม ยังโวเววุ่นวายอีตายโหง เพราะห่วงผัวมัวเมาเฝ้าตะโกรง ว่ากูโกงมึงก็ตกนรกเอง อียักษาตาโตโมโหมาก รูปก็กากปากก็เปราะไม่เหมาะเหม็ง นมสองข้างอย่างกระโปรงดูตรงเตง ผัวของเองเขาระอาไม่น่าชม เป็นบทที่ พระฤาษีพระโยคีก็คือฤาษีนะคะ ชี้หน้าด่า นางยักษ์ เพราะตอนใกล้จะจบนางยักษ์กับฤาษีต่างชี้หน้าด่าซึ่งกันและกัน นางยักษ์ก็ด่าฤาษีว่าเป็นถึงฤาษีอยู่ในศีลในธรรม และแต่มายุ่งวุ่นวายเรื่องของผัวเมียมายุ่งเรื่องของชาวบ้าน เมื่อว่าดังนั้นฤาษีก็เลยด่านางยักษ์กลับไป ว่า ก็คือไม่ต้องมาว่ากูเลย ตัวมึงนั่นแหละอ่ามึงก็ตกนรกเหมือนกัน แล้วก็เลยบรรยายรูปร่างของนางยักษ์ว่า อียักษาตาโตโมโหมาก ก็คือบอกว่าแกเป็นยักษ์นี่นะ ตาก็โต มีความโมโหยิ่งหน้าตาอัปลักษณ์ รูปก็กาก ปากก็เปราะไม่เหมาะเหม็ง ดูรูปร่างสิ นะคะ รูปร่างไม่น่าดูเลย อัปลักษณ์มาก ปากก็เปราะ ก็คือปากก็พร่อย พูดจาอะไรออกมาก็มีแต่คำหยาบคำไม่สุภาพ นมสองข้างอย่างกระโปรงดูตรงเตง ดูสิ ดูสารรูปแกสิ ดูขนาดนมสองข้างของแกยาวลงมาถึงเข่า เหมือนกับกระโปรง ผัวของเองเขาระอาไม่น่าชม แล้วอย่างเงี้ยผัวของเองอ่ะ เขาจะน่าชมน่ามองได้ยังไง ดูรูปร่างของแกสิ ไม่น่าชมเลยสักนิด เลยต้องหนี มาอยู่กับกู นะคะ อันนี้เป็นบทพิโรธวาทาง เป็นบทโกรธ นะคะ ที่ ฤาษีชี้หน้าด่านางเงือก เอ้ย ชี้หน้าด่า นางยักษ์ ต่อมา วรรณคดีรสสุดท้าย นั่นก็คือ สัลปังคพิสัย สัลปังคพิสัยคืออะไร สัลปังคพิสัยก็คือเป็นบทเศร้า เสียใจ คร่ำครวญ รำพึงรำพันถึงคนที่เรารัก เมื่อ จากกันห่างกัน ก็จะเป็นการรำพึงรำพัน เราเรียกบทนี้ว่า สัลปังคพิสัย ยกตัวอย่าง ในวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณี ตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทร ลูกก็แลดูแม่แม่ดูลูก ต่างพันผูกเพียงว่าเลือดตาไหล สะอื้นร่ำอำลาด้วยอาลัย แล้วแข็งใจจากนางตามทางมา เหลียวหลังยังเห็นแม่แลเขม้น แม่ก็เห็นลูกน้อยละห้อยหา แต่เหลียวเหลียวเลี้ยวลับ วับวิญญา โอ้เปล่าตาต่างสะอื้นยืนตะลึง อันนี้เป็นตอนที่ สินสมุทร เห็นแม่ แม่เห็นลูกนะคะ ลูกก็แลดูแม่ แม่ก็แลดูลูก ลูกก็เกิดความสงสัย ใช่แม่เราไหม ทำไมรูปร่างหน้าตาแม่เราอัปลักษณ์เช่นนี้ ต่างก็สะอื้นร่ำไห้ เมื่อรู้ว่านี่คือแม่ของตัวเองจริงๆ อันนี้เป็นบทเศร้านะคะ ที่ลูกมาเจอแม่และแม่ก็มาเจอลูก เพราะว่าลูกอ่ะหนีจากแม่ไปเพื่อเพื่อที่จะไปหาปู่กับย่าที่เมืองมนุษย์นะคะ อันนี้เราก็เรียกว่ารสในวรรณคดีของไทยมีด้วยกันทั้งหมดสี่รสนะคะ รสที่หนึ่งก็คือเสาวรจนี รสที่สองคือนารีปาโมท รสที่สามคือพิโรธวาทัง และรสที่สี่คือสัลปังคพิสัย